มาที่ศึกไทยลีกสองกันบ้างนะคะ นี่ก็เข้มข้นเหมือนกันค่ะ อย่างทีมราษีไศลนะคะ ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางจันทบุรีไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์และทำให้นะตอนนี้สถานการณ์ของราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนั้น เป็นรองจ่าฝูงของศึกไทยลีกสองอยู่ณขณะนี้ ด้วยผลงานที่แข่งขันไปเนี่ย ห้า นัด ปรากฏว่ายังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกับกับอันดับหนึ่งของตารางคะแนนณขณะนี้ก็คือแพร่ยูไนเต็ดนะคะ เป็นสองทีมของไทยลีกสองที่ยังไม่แพ้ใครค่ะ น้องใหม่ไทยลีกสองก็คือพญาวานรราษีไศลยูไนเต็ด เปิดบ้านสนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษก็คือเกาะกลางน้ำเจอกับจันทบุรี เอฟ ซี ผลงานก่อนหน้านี้เจ้าบ้านราษีไศลออกสตาร์ทสี่นัดแรกได้อย่างร้อนแรงด้วยนะคะ ด้วยผลงานชนะสามเสมอหนึ่ง เกมล่าสุดบุกเสมอชัยนาทฮอร์นบิลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนจันทบุรี เอฟ ซี ผู้มาเยือนก่อนลงสนามรั้งอันดับเก้าของตารางคะแนน ด้วยผลงานมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ผลการแข่งขันเกมนี้ปรากฏว่าเจ้าบ้านราษีไศลยังรักษาฟอร์มเก่งของตัวเองเอาไว้อย่างต่อเนื่องด้วยการเปิดบ้านชนะจันทบุรีไปถึงสามประตูต่อศูนย์ เกมนี้กิลเบอร์โตมาเคนาทำสองประตูในนาทีที่ห้าสิบห้า แล้วก็สังหารจุดโทษไปในนาทีที่แปดสิบสี่ส่วนอีกหนึ่งประตูได้จากรามอนโรดริเกสในนาทีที่แปดสิบเจ็ดค่ะ ทำให้ราษีไศลยูไนเต็ดรั้งอันดับที่สองของไทยลีกสองณตอนนี้นะคะ มีสิบเอ็ดคะแนนจากการลงเล่นห้านัด อีกทั้งราษีไศลคือหนึ่งในสองทีม ที่พี่นานก็ได้บอกไปแล้วในช่วงต้นว่ายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ อีกหนึ่งทีมที่ยังไม่แพ้ใครก็คือจ่าฝูงแพร่ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ ส่วนผลการแข่งขันของคู่อื่นๆที่ลงแข่งขันเมื่อวานนี้นะคะ หนองบัวพิชยา เอฟ ซี เปิดบ้านชนะบางกอก เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อสอง พัทยายูไนเต็ดแพ้โปลิศเทโร เอฟ ซี ศูนย์ ประตูต่อสอง และตราด เอฟ ซี ถล่มนครศรียูไนเต็ดไป หก ประตูต่อศูนย์ค่ะ เราได้ทราบถึงหัวตารางกันไปแล้วนะคะ อันดับหนึ่งและอันดับสองตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งคือแพร่ยูไนเต็ด และอันดับสองคือราษีไศลยูไนเต็ดที่ยังไม่แพ้ใครตอนนี้นะคะ และขณะเดียวกันอันดับที่สามคือขอนแก่นยูไนเต็ด อันดับสี่คือโปลิศเทโร เอฟ ซี แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่านไปห้านัดปรากฏว่า อันดับที่สี่ถึงอันดับที่เก้าเนี่ยคะแนนยังเบียดเบียดและมีความใกล้เคียงกันอยู่มากเลยนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูฤดูกาลนี้กันแบบยาวๆ เดี๋ยวไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะคะ ตอนนี้อย่างท้ายตารางเองจริงๆแล้วนะตอนนี้มีแต้มกันทุกทีมหลัก นะคะ เพียงแต่ว่า และมีชัยชนะเนี่ยแทบจะทุกทีมยกเว้นอันดับสุดท้ายของตาราง
ค่ะ
ก็คือบางกอก เอฟ ซี นะคะที่ยังไม่ชนะใคร แล้วก็มีอยู่หนึ่งคะแนนจากการที่เคยเสมอมาอยู่หนึ่งนัดนะคะ อันดับที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ก็คือปัตตานี เอฟ ซี และอันดับที่ สิบหก เชียงใหม่ยูไนเต็ดที่มีสี่คะแนนเท่ากันเช่นเดียวกับอันดับ สิบสี่ มหาสารคาม เอส พี ที เอฟ ซี และอันดับ สิบห้า นครปฐมยูไนเต็ดค่ะ
อย่างที่เรียนไปว่าคือฟุตบอลเพิ่งเริ่มนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแพ้ชนะกันเกมเดียวเนี่ยตารางอันดับคะแนนมันขยับขึ้นลงได้ตลอดนะคะ